ปล่อยมือคนแบบนี้ไปบ้างก็ดี หนึ่ง ค่ะ คนที่ชอบทรยศหักหลัง เอาผลประโยชน์ขึ้นเป็นที่ตั้ง โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง เดือดร้อนอะไรจากสิ่งที่เขาทำ อะไรที่เป็นผลประโยชน์เนี่ยเอาเข้าตัวเองหมด เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเนี่ยตัวเองต้องได้ ไม่ได้ไม่ยอม สอง ค่ะ คนคิดลบ เราจะต้องรีบเอาตัวเองนะคะ ออกห่างจากคนประเภทนี้ เพราะการที่เราเนี่ยแวดล้อมไปด้วยคนที่คิดลบ มันจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของเราค่ะ แล้วก็จะทำให้พลังงานในชีวิตของเราเนี่ยเสียไปด้วย สาม ไม่รักษาคำพูด บางคนนะคะ รับนัดตลอดเวลา แต่พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยมีเหตุผลสารพัดสารเพ แม้กระทั่งนัดล่วงหน้าแล้วก็ตาม คนเรานะคะ มีธุระด่วนกันได้ไม่ว่า แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ทุกครั้งค่ะ มันสามารถบอกอะไรเราได้หลายอย่าง การยกเลิกนัดนาทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นการปิดกั้นโอกาสของคนอื่นด้วย คนอื่นจะไม่สามารถปรับแผนอะไรได้เลยในชีวิต มันเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ที่ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติกัน สี่ เอาเปรียบจนเป็นนิสัย คนที่หายไปในเวลาที่คนอื่นมีปัญหา และจะโผล่มาตอนที่ตัวเองกำลังเดือดร้อน จะโผล่มาแค่ตอนที่ตัวเองต้องการความช่วยเหลือ แต่ไม่เคยช่วยเหลือใครเลย แบบนี้รีบปล่อยให้ไปไกลๆค่ะ ห้า ทำให้เรารู้สึกแย่เวลาที่เจอ คนที่ชอบพูดจาดูถูกข่มเหง โอ้อวด หรือพูดเอาจุดด้อยของคนอื่นมาเป็นเรื่องตลก หรือพูดเพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้น คนแบบนี้มีอยู่จริงค่ะ และไม่ควรปล่อยให้เข้ามาวนเวียนในชีวิตของเราให้วุ่นวาย ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ